โอเคครับกราบสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศฮะจากไปเที่ยวขึ้นเขา ขับรถขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ยวันนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศคือเข้าวัด เข้าวานะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าผมพา เพื่อนๆมาเที่ยววัดอะไรกัน อันนี้ชื่อวัด ชื่อวัดอะไรสัก <laughs> คือมันอ่านยากมากเลย วัดอะไรบัลลังวันอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีป้ายบอกอะไรนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้คือ ทางเข้า นะฮะโอ้โหตอนนี้แดดแรงมาก แดดร้อนมากครับผม แบบสวยอะ สวยนะดูแบบ ขาวสะอาด นี่ก็จะเป็นทาง เข้าวัด อะไรวะ <laughs> บัลลังก์อะไรสักอย่างผมบัลลังก์วัน ชื่อเรียกยากมากเลย นี่ฮะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะ นี่ครับโอ้โหสวยสวย วิวนี้สวยเลยเนี่ย คือจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โบสถ์เหรอหรือไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับผมว่า มันเป็นยังไงสวยงาม แค่ไหน อันนี้ก็คือข้างในนะครับ นี่ฮะ ข้างในร่มเย็นมาก ร่มรื่น อ๋อ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นประติมากรรมฝาผนัง สวยนะ นะครับ สวยดีอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆก่อน นี่ฮะ คือเขาส่องไฟ <coughs> ก็จะเงียบสงบหน่อยนะฮะคนก็ไม่ ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ข้างในก็จะมี ประติมากรรมฝาผนังสวยงามอ่ะ
ท้องฟ้าจำลอง
เหมือนท้องฟ้าจำลองอะลูก นี่ฮะข้างบนก็นี่เลย นะเดี๋ยวเรามาถึงแล้วเราก็ต้องไป กราบสักการะ สักหน่อยนะครับ
พระอาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ท้องฟ้าจำลอง จำลองเป็นท้องฟ้า
นะฮะ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วก็ ต้องมาสักการะ <coughs> นี้น่าเป็น พระพรหมสารีริกธาตุ พระพรหมสารีริกธาตุนะฮะ
จ้าเอ๋
เอ๋อ้าวใครวะเนี่ย มา เดี๋ยวก็จะ ญาติๆก็จะพากัน ทำบุญ นะครับสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม อันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพา เดินไปดู รอบๆดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น รอบนอกของ อะไรก็เรียกว่าอะไร นะครับข้างนอกก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มี นี่วิวฮะ โหวันนี้เมฆสวยมากเลยวันนี้ ก็มีทางเดินให้เดิน เล่นให้เดินรอบ นี้แหละเขาเรียกอะไรไม่รู้ ก็จะมี กำลังก่อสร้างก็มีนะฮะเป็นหุ่น เป็นรูปปั้น ตอนนี้แดดเริ่ม หมด เริ่มบางๆก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ละเดี๋ยวพาเดินรอบ อ๋อก็จะมีคือในห้องก็จะมี พระเขาเรียกว่าหุ่นขี้ผึ้งเหรอ ใช่ไหม <laughs> ใช่หุ่นขี้ผึ้งไหมไม่ใช่นะรูปปั้น เกจิอาจารย์ ต่างๆนะครับ ก็ ห้อมล้อมไปด้วย ต้นไม้ มันดูร่มรื่นดีดูแบบเย็นสบาย เนี่ยอันนี้ก็ทางเดิน เดี๋ยวเราพาเดินหนึ่งรอบ นะครับ นะฮะฝั่งโน้นก็จะเป็น ทางเข้านะครับนั่นนะ ทางเข้าจะอยู่ทางนี้ นี่ทางเข้ามา แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ เข้าไปใน นี่แหละ โอ้เดี๋ยว โอ้โหเหมือนฝนจะตกว่ะ อย่าเพิ่งตกเด้อ น่าจะ ครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ครบไปแล้ว อย่างที่ผมต้องเดินวนไปฝั่งโน้น <laughs> อีกรอบจะครบรอบพอดี โอเคครบรอบพอดีฮะเดี๋ยวผมจะขอไป สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ก่อนนะฮะ โอเคครับผมก็ได้สักการะ พระบรมสารีริกธาตุ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ มันก็ มี มันมีหรือไม่มันก็ไม่มีอะไร มากมันมีแค่เหมือน ส่วนตรงนี้ครับที่ว่า มันดูแบบ โอเคมันดูสวยอะมันดูแบบ ดูสวยอะ ก็ไม่มีจุด ไปตรงอื่นอีกอะ ก็คือมีที่เดียวจุดเดียวที่จะ มาเที่ยวตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็อยู่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่สระบุรีอยู่สระบุรีนะฮะ อยู่จังหวัดสระบุรี ก็ เดี๋ยวก็จะไปเที่ยววัดอื่นต่อเพราะว่า เขตเนี้ยมันจะ วัดมันเยอะฮะวัดมันเยอะเดี๋ยวเขตนี้วัดเยอะเดี๋ยวลองเดี๋ยวดูว่าจะไปวัดอะไรต่อเดี๋ยวก็ติดตามแล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็ เดี๋ยวไปเจอกันวัดอื่น วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน โอเคครับ บ๊ายบาย